สวัสดีครับเพื่อนๆแมวยิ้มทั้งหลายวันนี้ผมจะให้อาหารแมวครับผม วันนี้แม่ยอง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 ไม่ว่างครับวันนี้กลับมาถึงนี้ก็สองทุ่มกว่าอีกแล้ว ก็เลยต้องให้อาหารแมวครับวันนี้ <laughs> เดี๋ยวมาดูวิธีให้อาหารแมวของแมวยิ้มครับผมนี่นี่ดูนี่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 กำลังรอเป็นแถวเลยนู่นนู่นนู่นตังตังตังเป็นอะไรลูกหืมคันคัน เป็นอะไรลูกคันหัวฮะคันอะไรอยู่ในหูลูกหืม คันครับคันเออ นี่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 กำลังรอเป็นแถวครับรอกินครับ เดี๋ยวขอเวลาให้อาหารแมวหน่อยครับปุ๊บเดี๋ยวติดกล้องแป๊บนึงครับ ครับผมก็เริ่มให้อาหารแมวครับ วันนี้เราก็จะผสมอาหารเม็ดกับอาหารเปียกครับผม นี่ อาหารแมวเหมียวครับ ก็แบ่งไม้ต่างๆหน่อย นี่ แบ่งให้ต่างๆ ของพี่ดำกินปลาทูนะครับผมแต่ของน้องๆนี่กินผสมอาหารเปียกครับผมนี่อาหารเปียกเน็ตโกะครับผมแบบนี้เลยครับสำหรับ น้องแมวเหมียวที่บ้านแมวยิ้มครับผม เราก็ มาแบ่งกันทีละนิดหนึ่ง สอง สาม สี่หนึ่งห่อนะครับผม แล้วก็ จัดแบ่งให้ต่างๆครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณชายขึ้นมาแล้ว ดูคุณชายคุณชายคุณชายติมติมใจเย็นลูกใจเย็น นี่วิธีเดิมครับ คือ คลุกข้าวให้มันมีความหอมของอาหารเปียกครับเพื่อนๆ เพื่อที่น้องแมวจะได้กิน อร่อยครับนี่คือมื้อพิเศษ มีทุกวันครับมื้อพิเศษของน้องที่นี่ อ่า นี่ตังกำลังเรียกอยู่ครับผมนี่ตังอยู่นี่ครับเออตังมาเลยลูกเออตังหิวครับผมอ่าตังกินไปก่อน แล้วก็นี่ของลาต้าครับ ลาต้าก็กำลังรออยู่อ้าวต้าครับ นี่ของหนูครับ นี่ของต้านะครับผม ต้ากินแล้ว แล้วก็ของพี่อ้วนกับน้องน้อยครับผม นี่พี่อ้วนมานี่ลูกมา เร็วพี่อ้วน มานี่ครับนี่ นี่ของพี่อ้วนนะครับผม นี่พี่อ้วนกำลังกินแล้วก็เดี๋ยวเราไปหาน้องน้อยครับผม น้อยครับมาเร็วลูกมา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 น้อยมาแล้ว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  อ้าวนี่ของน้องน้อยครับนี่ เป็นไงครับวิธีให้อาหารแมวคลุกอาหารเม็ดครับผม เป็นมื้อพิเศษทุกมื้อครับคือให้กินผสมอาหารเม็ด แล้วก็ตอนกลางวันเขาก็จะกินบุฟเฟ่เราเทไว้ให้ครับผม นี่ครับคือปลาทูพี่ดำ พี่ดำนี้ผมต้องแกะให้ให้กินครับผม นี่ คุณชายติมกินเสร็จแล้วครับกำลังมา จะมาขอกินของพี่ดำมาสิ ไม่ได้หรอกกินไม่ได้แล้วติมเอ้ย นี่คือของพี่ดำครับผม แกะให้พี่ดำก่อน เอาแต่เนื้อนะครับไม่เอาก้างนะครับผม เดี๋ยวติดคอแมว <laughs> อ่าก็มานี่เลยนำไปลุกไปไป เร็วๆนี่ครับพี่ดำอยู่นี่ครับ นี่ของพี่ดำครับผมตังไม่เกี่ยว พี่ดำต้องกิน เขาเดียวก่อนครับผม อร่อยไหมต้าพอแม่ให้กินใหญ่เลยเมื่อกี้พ่อให้ไม่กินดูทำกันได้ ทำกันได้ลงคอดูครับนี่โอ้พ่อให้ไม่กินพ่อทำไม่ถูกวิธีแต่ว่า นี่นี่เนี่ยนางน้อย ดูดิดูทำกันได้ดูทำกันได้พ่อให้ไม่กินเมื่อกี้
เอาลูกมา
ฝีมือแม่อร่อยกว่าตังไปไหน
มา
ตัง
เอาอยู่ในห้องน้ำอ่ะ คุณอ้วนเอา
อ่าพี่อ้วนพี่อ้วนอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
กินเริ่มต้นใหม่ลูกเริ่มต้นใหม่
เริ่มต้นใหม่
โอ้
พ่อให้ไม่กินดูดิโอ้ ดูดิคนเราฝีมือแม่อร่อยทุกอย่างทำกับข้าวก็อร่อยครับผมเห็นไหม
ต้องสั่งมา
เออ ทำกับข้าวก็อร่อย
มาเอามาเริ่มต้นกันใหม่เอา
นี่ นี่ตังตังนี่ตังตัง
อ่ะเริ่มต้นใหม่
นี่วิดำกินหมดแล้วนี่ตังเริ่มต้นกินกันใหม่ครับ นี่กินกินกินอร่อยเลยพ่อให้ฝีมือพ่อทำไม่อร่อยเมื่อกี้เสียงว่า
ดูดู
ก็เลยเอาใหม่ นี่เล็มเล็มอย่างดีเลยเล็มอย่างดีเลยครับผม ต้าอร่อยไหม อร่อยพุดพุดนี่ต้าใกล้จะหมดแล้วครับเมื่อกี้กินกันไม่หมดพ่อให้กินกันไม่หมด ไม่รู้วิธีให้เออครับผมขอบคุณเพื่อนนะครับติดตามรับชมช่องแมวยิ้ม channel นะครับผม วันนี้ก็อาหารของน้องกำลังกินครับ
อืมดูดิ
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม